ตัวอนาคตที่เราจะไปข้างหน้านั้น ถ้าใจเรามีความยินดี อยากจะเกิดในภพนั่นภพนี้อยากจะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อยู่เนี่ย อันนี้เป็นความอยากของเรา ที่จริงแล้วก็เหมือนกับชาติปัจจุบันนี้ทั้งหมด ไม่แตกต่างกันเลย ถึงเกิดแต่ละยุคแต่ละสมัย จะมีอายุยาวยืน แต่ความทุกข์มันก็เหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกัน คนอายุยาวสักปานใดก็แล้วแต่ เรื่องราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงมีเหมือนกัน เรื่องความทุกข์กายทุกข์ใจมีเหมือนกัน นั่นเรียกว่าเรื่องเหล่านี้ เราต้องมาพิจารณาให้มันมากพิจารณาให้มันเห็นชัด ถ้าเราไม่เห็นชัดลงไปอย่างนี้มันก็หลงในอนาคตต่อไปอีก จึงมีความตั้งใจมีความอยากโน่นอยากนี่ต่อไป เรียกว่าภวตัณหา เกิดความอยากขึ้นมา ที่เรามาเกิดมาตายในโลกนี้ยาวนานถึงป่านนี้แล้วนี่ เพราะว่าเรามีความอยากนั่นแหละ มีความอยากไม่อิ่มไม่เบื่อไม่พอ ความอยากในอดีตเราว่าขอชาติหน้าเถอะนะ ให้มันสมอยาก ให้สมความตั้งใจที่เราไว้ตั้งเอาไว้ เมื่อมาเกิดในชาตินี้แล้วเราสมหรือยัง สมอยากหรือยัง ไม่พอใจยังจะมี ต่อไปอนาคตชาติหน้าอยู่ว่าขอชาติหน้าเถอะนะ ขอเกิดใหม่เถอะนะ จะดีกว่านี้ มันยังปรารถนาเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้น ไปสวรรค์วัตถุสมบัติบ้างสวรรค์สมบัติบ้างว่าไป นี่ก็เป็นความอยากของเรา แต่ความอยากอย่างหนึ่งคือนิพพานสมบัติเราก็ปรารถนาอีกแหละ แต่ปรารถนาทั้งนิพพานสมบัตินั้นแต่การประพฤติของเราเนี่ยที่ปรารถนากันอยู่นั้น มันตรงกับตัวไหนความประพฤติของเรา ถ้ามันตรงกับสวรรค์สมบัติมันก็ไปสวรรค์ได้ ถ้ามันตรงกับมนุษย์สมบัติก็ไปมาเกิดมนุษย์อีกตามเดิม เกิดมนุษย์อีกตามเดิม แต่นิพพานสมบัติมันตรงไหมล่ะ ถ้ามันตรงกับไปนิพพานได้ โดยไม่ช้านัก แต่ถ้าไม่ตรงล่ะ มันก็ไม่ได้เลย ฉะนั้นความปรารถนานั้นมันปรารถนาได้แต่ความประพฤติของเรามันตรงอะไร ที่ว่ามนุษย์สมบัติเขาก็ปรารถนา สวรรค์สมบัติเขาปรารถนานิพพานสมบัติก็ปรารถนาเนี่ย ความต้องการเรามันตรงอะไรกับสมบัติทั้งสามนี้ นั่นส่วนมากมันจะตรงกับมนุษย์สมบัตินั่นแหละ ตรงมนุษย์สมบัติ เพราะความประพฤติเราบอกไปแล้วนี่ เพราะความประพฤติเนี่ยมันไม่ต้องปรารถนาเป็นตัวจริง นี่คือภาคปฏิบัติ ถ้าเราประพฤติตัวเองอย่างไร ทางจิตใจของเรามีความต้องการอย่างนี้อย่างนี้มีความผูกพันสิ่งนี้อย่างนี้อยู่ นั่นแหละคือปรารถนาแบบลึกๆ มันต้องไปตามรายการนั้นๆ เมื่อเราเดินทางไป เส้นนั้นแล้วเนี่ยถึงเรา ไม่เข้าใจว่าเดินทางไปแล้วเส้นจะไปถึงไหน แต่เมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้วผมมนุษย์ตามเดิมมันแหละเกิดตามเดิม นี่ก็ว่าสายทางแห่งความเกิดที่ว่ามาเนี่ย ส่วนมากเรามันหลงอยู่เข้ามาหลงก็เป็นโมหะจิตเนี่ย คือว่าหลงแต่สภาพของโลกที่เป็นมาในอดีตจนถึงปัจจุบันและหลงต่อไปในอนาคตด้วย